สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับวันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทาง ลิงก์ด้านล่างหรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะและยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับก็จอยได้นะครับแต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ โอเคตัวเครื่องของเราก็จะประมาณนี้ครับจากนั้นเราต่อสายก่อน อันนี้ต่อเข้าตรงนี้อันนี้ต่อเข้าตรงนี้ เสร็จแล้ว มาดูสายไฟกัน สายไฟเนี่ยเราจะใช้ตรงนี้ กับ ตรงนี้แล้วกัน งั้นต่อสายไฟเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ต่อเข้ากับตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็จิ้มเข้านี่เข้านี่ เวลาต่อท่อน้ำก็ เอาท่อน้ำมาหล่อเย็นตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วค่อยเอา เอาไปวน โอเคแล้วก็จิ้มเข้านี่จิ้มเข้านี่ ท่อน้ำนี่เดี๋ยวเราน่าจะเอาจากน้ำจากข้างบนนี่แหละผมว่า โอเคเสร็จแล้วก็เป็นท่ออากาศ โอเคทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยดีครับสำหรับตัว ผลิตออกซิเจนของเรา เดี๋ยวมาก่อสร้างให้ไวเลย เสร็จแล้วก็ ค่อยลงมาด้านล่างอะยังมาไม่ถึงอีกเหรอ ไม่เป็นไรครับตอนนี้น้ำมันเรายังไม่หมด เดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นเครื่องกลั่นน้ำมัน โอเคทันอยู่เปลี่ยนถ่านทันอยู่ โอเคได้ทองมันกั้มมาแล้ว จากนั้นทำ น้ำมันตรงนี้ ต่อท่อมาตรงนี้แล้วก็เสียบปลั๊ก โอเคตัดตรงนี้ตัดตรงนี้อันนี้จะเลี้ยวเข้าตรงนี้อันนี้ออกมานี่ อันนี้เป็นถังน้ำส่งเข้ามานี่ อันนี้ใส่ถังน้ำเข้าไป ตรงนี้เราจะทำเป็นที่สำหรับ จัดการคาร์บอนไดออกไซด์กัน ส่วนตัวนี้เปลี่ยนเป็นโกมันกัม ตัวนี้ก็เหมือนกัน โอเคมี duplicant ใหม่มา จัดไปครับ ไม่ต้องรีหาเลย ทำสายไฟให้เร็วที่สุดครับ โอเค เก็บของออกให้หมดแล้วก็ปิด แล้วเข้าไปทำใหม่นะ หัวเลย <laughs> โอเค เปิดเครื่อง สองเครื่องนี้ไม่น่าเผาทันแน่เลยผมว่า ทีนี้เราก็ต้องหาชุดอัตโมครับ ระหว่างนี้เราก็ ทำตรงนี้รอ โอ้ น้ำมันแอลกอฮอล์เราหมดพอดีครับ โอเค เรามี ตอนนี้เรามีเครื่องผลิตออกซิเจนละ แล้วก็อัดถัง หนึ่ง ตอนนี้น้ำมันเราก็ ใช้งานได้แล้ว นี่คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมของเราเลย ตอนนี้เรามีทั้ง อา เรามีน้ำมัน เรามีออกซิเจน เรามีไฟฟ้าจากน้ำด้วย จากไฮโดรเจนตรงนี้เพื่อปั่นตรงนี้ครับ โอ้โอเหมือนเราจะต้องตัดตรงนี้ออกไปก่อน เพราะว่าตอนนี้น้ำมันของเรายังไม่เสร็จ ทำไมไฟฟ้าเรามันมีกระจึงเดียวเอง อ๋อ ไอ้นี่มันหมดก่อน มันขาดช่วงอะดิ ตัดไปก่อน ตัด ตัดแบตเตอรี่ไปก่อน เราเอาน้ำมันก่อน ตอนนี้ โอเค ตอนนี้ชุดกลั่นของเราก็ใช้งานได้ละ แต่เดี๋ยวเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของอุณหภูมินิดหน่อย แต่ช่างมัน <laughs> ตอนนี้เราก็มีน้ำมันละ โอ้ ผมลืมปิดตรงนี้หรอ ขอย้อน ขอย้อน ขออนุญาตย้อนเซฟ ผมลืมปิดข้างล่างนั่นเฉยเลย ทันไหมเนี่ย โอเค อย่างน้อยก็ ก็ทันแหละผมว่า เราจะกัดไว้ก่อนตรงนี้ ไม่ให้ใครผ่านเข้าไป หยิบของจะได้ไม่มีปัญหา รอชุดอัตโมครับทีนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราก็หล่อเย็นตรงนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็รอชุดอัตโม คำถามคือเราจะหล่อเย็นมันได้ยังไง ทีนี้เนี่ยถ้าสังเกตตรงนี้เรามีน้ำมันใช่ไหม ทำไมเรา ถึงไม่ใส่น้ำมันเครื่องไปเลย ลูบริแคนต์ของผมก็จะใช้น้ำมันใหม่ไปเลย เราจะได้ไม่ต้องคราฟเกียร์บาร์มอีกต่อไป โอเค เรา ก็ได้คนนี้มาครับ จัดไปหนึ่งคน ผมว่าผมลืมจัดกะแน่เลย เดี๋ยวตอนนี้ถ่านหมด ถ่านหมดทำให้การ การผลิตไฟฟ้าของเรามีปัญหาอย่างนั้นหรอ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เวลาออกไปตามหาชุดอัตโมละผมว่า ตอนนี้คือเราต้องการชุดอัตโมแบบมากๆ เรากลั่นน้ำมันไม่ทันเลยว่ะ เรากลั่นน้ำมันไม่ทันใช้อ่ะ โอเคเดโคแถมถ่านด้วย ยอดเยี่ยม นี่แหละคือสิ่งที่ผมรออยู่ รอบนี้เรามีโอกาสรอดสูงมากครับ เพราะว่าเราเจอทรัพยากรที่สำคัญดูดิโอ้ถ่านกับเดโค มา ทีนี้เราต้องมาทำกรงเลี้ยงเดโคกัน ซึ่งถ้าเราทำกรงเลี้ยงเดโคตรงเนี้ย ด้านล่างก็โอเครื้อตรงนี้เลย ว่าเราทำกรงเลี้ยงเดโคตรงนี้กันเลย เรามีเดโคสามตัว สบายแล้วทีนี้ อืม มีตัวไหนเป็น rancher ปะเนี่ย เหมือนจะไม่นะ อ๋อ จะบอกนะน้ำแข็งตรงนี้ละลายก็เลยเป็นน้ำเหรอ โอ้ยากเลยตรงนี้ โอเคเรามาทำกรงเลี้ยงเดโคกัน อ้าว ผมยังไม่ได้ทำ automation เลย เดี๋ยวทำ automation ก่อน จับมาให้หมดเลยครับ สามตัว มีสามตัวก็เอาสามตัว มา โอ้ max gas pressure สวยละ ถ่านหมด คนไหนดีเนาะ ผมว่าผมเอาคนนี้แล้วกัน ให้เราเพิ่ม refinery เพิ่มอีกอันหนึ่งเพราะผมรู้สึกว่าน้ำมันของเราอ่ะ มัน มันไม่พอ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวใหญ่กัน เพราะว่าเป็น transformer ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้มันไม่พอ มันเล็กไป ตอนนี้ สิบเจ็ด ตัวแล้วเราต้องมี สิบเจ็ด เครื่องครับ โอเค ยัง ยังไปได้อยู่ผมว่า เรามาโฟกัสกันที่ฟาร์มเดโคกันดีกว่า ถามว่าทำไมต้องเป็นฟาร์มเดโคผมรู้สึกว่าเดโคเนี่ย มันง่ายสุดละ <laughs> มันง่ายสุดแล้วครับ ถ้าเราจะทำฟาร์มพวกเนี้ย โอเค เบื้องต้นเนี่ยเรา เราจะทำไว้ฝั่งนี้ ทีนี้เราก็จะเริ่มจากการยิงไข่มันก่อน ประมาณนี้หน้าตาของตัวฟาร์ม แล้วตรงนี้จะมี Shearing Station หนึ่งตัว แล้วก็ เป็นตัวการเอ่อการเรียกอะไรเราจะใส่ไฮโดรเจนเข้าไปในนี้ครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เลยต้องปิดไว้ โอเคไหม เดี๋ยวเราใส่เป็นตัวนี้เข้าไป หนึ่งตัว อ่าวงจรก็ยังไม่ได้ automation ก็ยังไม่ได้ ยอดเยี่ยม โอเคตัวฟาร์มของเราก็ถือว่าเสร็จละ ทีเราก็ตัดขนมันได้ โอเคแล้วเดี๋ยวทำตรงนี้ให้เป็นสุญญากาศซะ เราจะได้ใส่น้ำเข้าไปได้อ่าใส่ไฮโดรเจนเข้าไปในนี้ได้ครับ จากนั้นเราก็เพิ่มโรงไฟฟ้าดิ จัดไปครับเพิ่มโรงไฟฟ้าซะเลยแล้วกัน เพิ่มโรงไฟฟ้าแบบจัดหนัก มันมันเหลือครับต้องจัดซะหน่อย เหลือเยอะจริงเปล่าเฮ้ยยังเยอะอยู่ <laughs> ตรงนี้หมดแล้วนะ ตรงนี้บอกเลยว่าหมดแล้วนะเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> อะไรเลยเหลือตรงนี้เราน่าจะใช้น้ำมันตรงนี้จนกว่าเราจะเลี้ยงตัวนี้ได้พอดีแหละผมว่า แก้ใหม่มันมันผ่านทางน้ำเราอะดิ นึกว่าอะไรโอ้ยฮีทตกใจหมดเลยเมื่อกี้ มันเป็นของที่แบบอยู่ตามแมปนะครับ ก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราพักกันไว้ที่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ